สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับนี่ วันนี้มีทีมงานจากอำเภอดอยหลวงครับ สั่งไว้3ชุดนะครับ มารับหนูนะครับวันนี้ แล้วก็ให้หลาน แนะนำวิธีการดูเพศนะครับผม ดูเพศหนูนะครับ เพศผู้เพศเมียดูยังไงนะครับผม จะได้เอาไปดูใช้ที่บ้านนะครับผม ชุดอันนี้ชุดทดลองเลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็ เขารอบอรออะไรเสร็จหมดละนะครับ สั่งไว้เพิ่มอีก20ชุดครับ รุ่น2เดือนนะครับ ทำแบบจริงจังนะครับ เพราะว่าที่ฟาร์มผมรับซื้อคืนนะครับ รับซื้อหนูเนื้อคืนนะครับ มีเท่าไหร่ รับซื้อไม่อั้นนะครับ นะครับ อันนี้มาเอามอไซค์ไปครับ <laughs> เอาชุดทดลองเลี้ยงไปเลี้ยงก่อนนะครับ ฟาร์มแล้วก็ เน้นเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับ ตาม รอยเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงที่เราสั่งสอนไว้นะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าหวานให้กินนู่นครับหญ้าหวานเรานะครับปลูกหญ้าหวานเรา เมื่อก่อนข้าวโพดสั่งที่จะเป็นตันครับเดี๋ยวนี้หมดละนะครับผม อันนี้ก็เมื่อก่อนนี้เป็นทุ่งหญ้าหวานครับ ตรงนี้ตรงหนูคอนโดอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ อันนี้หนูคอนโดนะครับ ก็ยังมี พันธุ์หญ้าหวานที่มีเชื้อมันอยู่ก็เกิดขึ้นแซมก็เก็บไว้ให้หนูกินได้นะครับ เราก็เน้นใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเลี้ยง หนูนาหนูพุกนะครับนะผม อันนี้ก็เป็นหนูคอนโดรุ่นเวอร์ชั่น3นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ ยาว6เมตรครับตัวนี้นะครับ เป็นได้ทั้งห้องขุนห้องแยกคลอด ห้องเลี้ยง1ต่อ1นะครับ ห้องผสมรวมห้องอนุบาลได้หมดนะครับ มีหลายห้องหลายขนาดนะครับ ด้านหลังเราก็หุ้มฉนวนอย่างดีครับเพราะโดนแดดช่วงบ่ายๆช่วง 3-4 โมงเลยครับหนูไม่ร้อนครับนะครับผมนะครับ นี่อันนี้ก็มารับหนูแล้วนะครับ อยากศึกษาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหนูนะหนูพุก ในรูปแบบนวัตกรรมใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้เราปรับปรุงฟาร์มยังไม่เสร็จนะครับนะครับ ของเราหุ้มฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับทำให้หนูเย็นให้เลียนแบบธรรมชาติ ให้มากที่สุดนะครับให้อุณหภูมิเขาเย็นครับหนูไม่ชอบร้อนครับเมื่อก่อนในหลังคานี่ไม่ได้ทำนะครับ เอาผ้าใบกั้นนะครับโอ้หนูร้อนนะครับในบ่อร้อนเอามือแหย่ลงไปนี่ ร้อนมือเลยนะครับสงสารหนูครับ ผมก็ออกแบบแล้วก็ทำโครงหลังคาใหม่ ใช้ฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับมันนั่นชีตนะครับ ด้านบนก็ติดสปริงเกอร์นะครับ ฝาบ่อก็เจาะระบาย2ข้างนะครับ ตะแกรง2ข้างนะครับนำฝาตรงฝาปิด หุ้มฟอยล์หุ้มฉนวนกันความร้อนทั้งหมดใช้ ฉนวนกันความร้อน ขนาด5มิลนะครับ ความหนา5มิลนะครับเนี่ยนะครับ เอามาหุ้มให้หนูนะครับบ่อเย็น ขึ้นเยอะครับนะครับตั้งแต่หุ้มฉนวนมานะครับ หนูผสมพันธุ์ดีนะครับคลอดลูกดีนะครับ สนใจอยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผม เอามาศึกษานวัตกรรมการเลี้ยงหนูใหม่ๆ ยินดีต้อนรับนะครับ ที่ฟาร์มแล้วก็นี่พัดลมตัวเริ่มครับระบายอากาศนะครับ ติดกล้องวงจรปิด5ตัวนะครับสะดวกสบายนะครับ ใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆเข้ามาช่วยนะครับ ให้มันสะดวกและรวดเร็วนะครับ นู่นแทง ถังเติมน้ำเองอัตโนมัตินะครับ หนูคอนโดครับโล่งสบายอากาศถ่ายเทสบายนะครับผม อยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ